จ้า FC วันนี้ก็มาบ้านของน้องเฟิร์สสุดหอมนะคะ FC ตัวยงนะคะ ที่อยู่ใกล้ๆบ้านฟ้าใหม่นะคะ ก็มาดูเด็กๆเล่นกันนะคะ เด็กๆกำลังเล่นนะคะ น้องเฟิร์ส กับน้องเฟชชี่พี่น้องนะคะ เป็นไงครับสนุกไหมคะ
สนุกค่ะ
อ้าวทำไมเหงื่อแตกจัง หนูเหนื่อยไหมจ๊ะ
เหนื่อย
อ๋อน้องเฟชชี่คนเก่งกับน้องเฟิร์สนะคะกำลังเล่นกันนะคะ ก็เลยพาทุกท่านนะคะ มาชมสวนนะคะ เพราะว่า ยายน้องเฟิร์สสุดหอมนะคะ ชอบปลูก ผักแล้วก็ไม้มงคลนะคะ อันนี้หน้าบ้านนะคะมะละกอนะคะ เวลาฟ้าใหม่ไม่มีมะละกอนะคะ ก็จะมาเก็บที่นี่นะคะ นะคะมะละกอเพราะว่าบ้านฟ้าใหม่ยังไม่โตปลูกเหมือนกันแต่ยังไม่โตนะคะ อันนี้บ้านของ ยายน้องเฟิร์สสุดหอมโตแล้วก็มีผลนะคะ เยอะแยะมากมายนะคะ เต็มต้นเลยนะคะ ก็แบ่งปันกันนะคะ มาทีไรก็มาเก็บทุกทีนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นผักสวนครัวที่ ยายน้องเฟิร์สสุดหอมปลูกไว้นะคะ ผักสวนครัวก็จะมีเนี่ยต้นหอมนะคะ มีต้นหอมมีพริกนะคะ มีมะเขือนี่มะเขือกำลังออกดอก อันนี้ผักขึ้นช่ายนะคะ อันนี้ก็ โหระพานะคะ นี่โหระพานะคะ ผักสวนครัวอยู่หน้าบ้านนี่กะเพรานะคะ ปลูกใส่กระถางไว้นะคะ กินเองไม่ต้องซื้อนะคะ แล้วก็มีผักเยอะแยะมากมาย อันนี้ก็มีผัก แคด้วยนะคะ ดอกแคด้วยมีดอกแคด้วยเนี่ย อันนี้แคแคแดงนะคะ ตอนนี้ดอกมันยังไม่ออกนะคะเพิ่งหมดรุ่นไปนะคะ มีผักชูรสด้วยนะคะ นี่คือผักชูรสนะคะ ผักสะเดาก็มีนะคะ ผักสะเดาอยู่ข้างบน ตรงนี้ก็เป็นข่านะคะ เป็นข่านะคะ เป็นข่า มีย่านางด้วยนะคะ นี่ ต้นย่านางนะคะ เวลาเราแกงนะคะ แกงเราก็จะมีย่านางนะคะนี่ย่านางปลูกเป็นพุ่มๆนะคะ เอาไว้ใส่แกงขี้เหล็ก แกงหน่อไม้มีอยู่สองพุ่มนะคะ ใบย่านางมีอยู่สองพุ่มนะคะ พุ่มใหญ่ๆนะคะ เด็กๆก็ตามเข้ามาในสวนนะคะ เด็กๆสองคนก็ตามมาดูสวนด้วยกัน เด็กๆพาไปดูสวนหน่อยสิฝั่งนั้นก็เป็นสวนไม้มงคลนะคะ นั่นน้องเฟซซี่กับน้องเฟิร์สปั่นจักรยานพาไปดู อันนั้นไม้ไม้มงคลด้านนี้จะปลูกเป็นไม้มงคลนะคะ ไม้มงคล มีเยอะแยะมากมาย มีเสน่ห์จันแดง เสน่ห์จันขาวนะคะ มี เนี่ยมีดอกนี่ด้วยนี่ค่ะนี่เสน่ห์จันแดง
นันเด
เสน่ห์จันขาวแล้วก็มีนั่นด้วยนะคะนี่
ชื่อมีไม่ได้
มีว่านต่างๆนะคะ แล้วก็มีดอก เนี่ยดอกคุณนายตื่นสายนะคะกำลังออกดอกนะคะคุณนายตื่นสายนะคะ
แม่พาไปนะคะแม่ตา
นะคะ ตรงนี้ก็ต้นวาสนาก็มีนะคะตรงนั้นต้นวาสนานะคะ อันนี้กวนอิมต้นกวนอิมนะคะ อันนั้นเศรษฐี เรือนในนะคะ เศรษฐีเรือนในอันนี้ก็ พวก ไม้เลื้อยนะคะไม้เลื้อยพวกไหลเงินไหลทองนะคะ อยู่ตรงนี้นะคะ อันนี้ดอกน่าจะเป็นดอกกุหลาบหินนะคะ อันนี้กุหลาบหินนะคะเพิ่งออกดอก อันนี้ผีเสื้อราตรีนะคะทุกคนเคยเห็นไหมคะอันนี้ต้นผีเสื้อราตรีใบมันเหมือนผีเสื้อนะคะนี่ดอกมันกำลังออกดอกนะคะ เนี่ยผีเสื้อราตรีนะคะอันนี้ก็กุหลาบหินนะคะ กุหลาบหินทุกคนน่าจะเคยเห็นนะคะกุหลาบหินอันนี้ผีเสื้อราตรีนะคะ มีใบมีต้นมะขามเลยนะคะมะขามอยู่หน้าบ้านทุกคนเขาชอบปลูกต้นมะขามไว้หน้าบ้านเขาบอกว่าต้นมะขามคือ สัญลักษณ์ของแบบ ถ้าใครมาบ้านเราก็จะเกรงขามนะคะ เจ้าของบ้านเขาก็นั่งพักผ่อนเราก็เดินถ่ายไปนะคะขออนุญาตเจ้าของบ้านแล้วอันนี้ก็คือมาดูต้นไม้ อีกชนิดหนึ่งนะคะ ซึ่งทุกคนอาจจะเคยเห็นหรือไม่เคยเห็นนะคะ มาดูนะคะ อันนี้คือต้นสร้อยระยานะคะ กำลังออกดอกสวยงามมากนะคะ นะต้นสร้อยระยานะคะ สวยไหมคะทุกคน มันจะห้อยเหมือนทองนะคะเหมือนที่เราใส่ใส่สร้อยทองสร้อยอะไรมันเป็นสร้อยเนาะอันนี้เป็นดอกนะดอก เคยเห็นสร้อยทองที่เขาทำเป็นดอก สร้อยระยาไหมคะเคยเห็นไหมจะเป็นดอกอย่างนี้แหละ พอเราไปถามเนี่ยดอกเออสร้อยนี้ดอกอะไรคะดอก สร้อยระยาก็เพิ่งเห็นดอกจริงๆของมันนะคะนี่คือดอก สร้อยระยานะคะ เดินมาข้างบ้านของ เอฟ ซี นะคะน้องเฟิร์สสุดหอมก็มาเห็นนะคะ เนี่ยค่ะ มะม่วง เริ่มออกดอกแล้วนะคะมะม่วงต้นนี้อร่อยนะคะฟ้าใหม่ได้กินทุกปีนะคะกำลังออกดอกนะคะ ออกดอกเต็มต้นเลยค่ะทุกคนถ้าฝนตกหรือฉีดน้ำไปนะคะ น่าจะ ออกผลผลิตเยอะแยะมากมายนะคะเนี่ย มะม่วงกำลัง ออกดอกนะคะอันนี้นะคะบรรยากาศบ้านๆชาวบ้านเรานะคะ อยู่อย่างพอเพียงนะคะแต่ละบ้านนะคะก็ปลูกต้นไม้นะคะตรงนี้ก็เป็นป่าไผ่ข้างหลังเป็นป่าไผ่นะคะที่ ฟ้าใหม่ลงที่ว่ากินแกงหน่อไม้ก็ป่าไผ่ข้างหน้านะคะของ เอฟ ซี เอฟ ซี เขา เขาเก็บมาเขาก็จะเอามาแกงแล้วก็แบ่งฟ้าใหม่นะคะอันนี้ก็เป็นดอกอะไรก็ไม่รู้เดินมาเห็นสะดุดตาก็เลยให้ เอฟ ซี ดูนะคะ ดอกมันเป็นสีแดงสวยนะคะ แต่ไม่รู้ว่าชื่อดอกอะไรนะคะสวยไหมคะ เอฟ ซี เจ้าของบ้านมาแล้วนะคะเจ้าของบ้านกำลังมานะคะ ต้องหลีกทางเจ้าถิ่นนะคะ เจ้าของบ้านเขาเข้ามาบ้านบ้านหลังถัดไปนะคะกำลังเข้ามาตาดมนะคะ เราต้องหลีกเจ้าถิ่นก่อนให้เขาเข้าบ้านก่อนนะคะตาดมไปไหนมาจ๊ะ <laughs> ตาดมนะคะตาดมสุดหล่อนะคะ เห็นไหมคะบรรยากาศบ้าน เอฟ ซี เป็นยังไงบ้างคะหลานๆเขาก็เล่นกันอย่างมีความสุขนะคะ ฟ้าใหม่ก็เดินถ่ายบรรยากาศนะคะ อันนี้ต้นชวนชมนะคะชวนชมช่วงนี้มันไม่ค่อยสวยว่าหน้าแล้งนะคะ เอฟ ซี ก็มาเก็บไว้ตรงนี้นะคะ เห็นไหมคะพี่น้องเขาเล่นกันอย่างมีความสุขนะคะ รักกันนะคะรักกันรักกันนะคะ
ยังเป็นเด็กอยู่เลย
อ๋อยังเป็นเด็กอยู่เลยนะคะนี่แหละค่ะเด็กเขาก็เล่นแบบเด็กๆนะคะ นะ สนุกสนานไปนะคะเป็นไงคะบ้านบรรยากาศแบบบ้านๆมีต้นกล้วยด้วยนะคะ ต้นกล้วยแล้วก็ต้นมะพร้าวด้วยนะคะ แล้วก็อันนี้คือต้น มะยมชิดนะคะทุกคนเห็นไหมคะมะยมชิดกำลังออกดอกนะคะ ออกดอกแล้วก็มีผลด้วยนะคะ ผลเล็กๆทุกคนเห็นไหมเนี่ยมะยมชิด นะผลมันกำลังออกผลนะคะมะยมชิดต้นนี้ดกมากนะคะ อ่านี่มะยมชิดนะคะ กำลัง ออกผลนะคะ แล้วก็ออกดอกเต็มไปหมดเลยค่ะอันนี้ก็ผลกำลังใหญ่นะคะอีกไม่นานก็จะได้กินมะยมชิดนะคะมะยมชิดอยู่ตรงนี้นะคะมันอยู่ใกล้น้ำที่ล้างจานนะคะมันก็ชอบนะคะชอบน้ำนะคะ <laughs> เขาเล่นเล่นเป็นพ่อเป็นแม่นะคะเขาบอกว่าพาแม่ไปหาคุณหมอหน่อยนะคะน้องเฟชชี่นะคะ นี่แหละบรรยากาศนะคะเป็นยังไงบ้างคะ ต้นไม้สวยๆที่พาชมเมื่อกี้นะคะ กับผักสวนครัวนะคะของ เอฟ ซี นะคะเป็นยังไงบ้างสวยงามไหมคะ สวยงามไหมเอ่ย
ต้นนั้นน่ะพรมญี่ปุ่นน่ะที่ดอกแดงๆเล็กๆใบสีน้ำตาลน่ะ
มันมีต้นพรมญี่ปุ่นด้วยนะคะ เอฟ ซี บอกนะคะพรมญี่ปุ่นอ๋อนี่พรมญี่ปุ่นนะคะเนี่ย อันนี้ต้นพรมญี่ปุ่นนะคะ พรมญี่ปุ่นออกดอกสวยงามมากเลยนะคะ สวยงามจริงๆนะคะออกดอกแล้วนะคะ เห็นไหมคะไม้มงคลดีๆสวยๆนะคะบ้าน เอฟ ซี ของฟ้าใหม่เองนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้นะคะคลิปที่ฟ้าใหม่มา พาชมบ้าน เอฟ ซี นะคะถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามฟ้าใหม่ ชาแนล ด้วยนะคะขอบคุณค่ะสวัสดีจ้า